สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ พอดีว่าเห็ดปวกหลายแฮงนะคะ พอดีญาติทางนี้เพิ่นเก็บไปได้ ได้ไปขายหลายๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากเข้ามาเก็บเห็ดนะคะ บ่ฮู้ว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ เพราะว่าเห็ดออกหลายมื้อแล้วนะคะ คนนี่เต็มป่าเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่าฝั่งทางนี้เห็ดบ่ค่อยมีว่าจักค่ะ คนบ่ค่อยเข้ามานะคะ
โอ้ย เดี๋ยว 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 มาถือตัวเร็ว พุ่น เบิ่ง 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 เอา ถือเอา ถือเอา เก็บ เบิ่ง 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 ลงได้ก่อนอยู่
บอกพี่น้องนี่ที่เรา
นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย หลุด <laughs> มันเฒ่าแฮง เบิ่ง เฮาต้อง
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
ตัดมันพอ ตายแล้ว มันก็ได้
ไปนำอยู่บ่ ไปสองคนก็ได้ดอก เพิ่นว่า
นี่ เห็ด โอ้ มันเฒ่าแล้ว บางทีมันอ่อนๆ เฒ่า
บ่ เพิ่นว่า หมายถึงว่าเฮา คิดว่าเฮาสิไปกับเพิ่นสองคน
ได้อยู่บ่
ไปก็ไป
หวานน้องสิบ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นจักเทื่อ
ตัดออกหน่อยนึง
เห็ดเพราะหวานบ่ขึ้น
โอ้ย ดอกงามแท้
ตื่นขึ้นมามื้อเช้าตี 3 เอ้า ช่วงนี้แสดงว่าไฟบ่ทันมาบ่ นี่แท้ เพราะว่าไฟก็บ่เปิด
มีอีกบ่คุณ
กวาดเฮือนเฉยแหละ บ้านตี 4 บ้านน้องเพิ่นไปแย่งไฟใส่
นั่นแหละบ่ เฮ้ย นี่ นี่ นี่
ไปซะก็บ่ไป
โอ้ย ดอกตูมนี่สิ
ไปซะ ไป
โอ้ย
ไป อันนี้ก็ไปคืนบ่คัด
อันนี้เกิดได้ทุกอย่าง
โอ้ย ดอกงามแฮง
เมื่อวานนี้แล่นเพิ่นมาเด้อ แล่นลงข้างทาง แล่นตุ่มๆ มา พ้อเห็ด มึงโคตรต้องบ่ไปเอา อีแขวบ่ไปเอา
นี่ดอก มันก็ได้ ดอกมันบาน เบิ่ง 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 เขาสิเข้าป่าพุ้น ป่ามันอยู่พุ้น ไปเบิ่งป่าพุ้น
ไปย่างเข้าไป หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก
ได้ซ้ำนี่
ได้แกงอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้แกงซ้ำนี่
ไป ไป ไป
เราไม่ได้หน่อย
นี่ นี่ นี่
เออ มีแต่ดอกมันบานเลย โอ้ย โอ้ย เป็นตุ้มเลย โอ้ย ขามันเนาะ ขามัน มันใช่เบิดบ่
มีอยู่บ่
โอ้ มีสองอันหนึ่ง
พี่ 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 ตา พี่
โอ้ย พี่น้อง ย่าง
บานหมดแล้ว
โอ้ คือบานคักแท้
หมดเด้อ เด้อ ปวกแล้วหมดปะ ปวก
โอ้ย ตะลายเลย ใส่ขามันใส่ละ โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย ขามันตัดออกจักหน่อย โอ้ย
มาสวยพี่น้อง มารุ่นหมู่นะคะ หมู่เขาเข้าไปก่อน ออกมาก็เลยมาพ้อกัน พวกเขานั่งอยู่หั้นเขาได้เห็ดบักหลายเลยค่ะ อันนี้ก็เลยมาหา ก็เลยมาพ้อกันนะคะ
ไปติล่ะ โอ้ย หกว่าบาดนี้ห้องพอ
ผู้บอกให้มุดก็บอก บอกได้พี่น้อง
โอ้ย เหงื่อแตก
คนหมู่เขามากันบักหลายคนหนึ่งเลย
ได้บ่ ไหน ไหน ค้างแล้วค่ะ
ก็นั่นตัว เลี้ยงนั่นมันพอหาไปปลูกไว้อยู่ที่
มันจะหาอีหยังบ่ว่า ว่าผักติ๋วมาแตะบาดไปดี
พูด
ตัวนั้นมีอยู่บ่ทางนั้น
พูดเขามาหาเห็ดนำกัน โอ้ย เขาได้บักหลาย
ได้อยู่
ได้หยังเขาไปหาไปซื้อหันก็บ่เอาออกมาว่าสิไปหาป่าม่วง ยามันได้สามดอก มันได้สิกิน
ไป ไป ไป
ไป ไป
ไปกันต่อพี่น้อง มาไปเก็บเห็ด เฮ้ย ย่างออกมาแล้วหันได้บ่หลาย จะซ้ำหนึ่งก็พอได้แกงแล้วซ้ำหัน คนเต็มป่าหมดแล้ว หลายแฮง
โอ้ย มันก็น่าแสบแท้
เมื่อย
นี่ โอ้ย มีแต่ดอกหวาน
ๆ แก่เนาะ โดนแล้ว
เช้านี่เขาพามันมานี่เบิด เขาบอกกันว่า เขามานี่แล้ว มันบ่เข้ามา ยังบ่ได้เห็ดปวกอยู่ เห็ดหยังเนี่ย
อยู่ไกลนี่มันบอกว่าเอาเห็ดยาว เนี่ย นี่หม้อว่าเอามาเก็บมาขายอยู่นี่
ว้าย นี่ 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 โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย ขาด โอ้ย พี่น้อง
ไป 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 โอ้ มา
ไปค่ะ เหงื่อแตก
ใส่เบิ่งหน้าคนเก็บเบิ่งอ่ะ เหงื่อเต็มเลยพี่น้อง
ไปค่ะ ไป หาเห็ด
ทีมงาน ทีมงาน
มื้อละเห็นคักเว้ย ของรถสูบ
เออ เด้อ เห็ดเผาะ โอ้ เห็ดอัน เห็ดปวก
มื้อรุ่นมาเพิ่นว่ามาเก็บ เพิ่นว่ามาเอาคอนเทนต์ มื้ออยู่
บ่ถึงมื้ออยู่
บ่ถึงมื้อติล่ะ
เพราะว่าเห็ดมัน
แกคือบ่เอาใส่
เอามาไว้นั่นแหละ เอา
ไป ไป ไปอีก หมู่เขาสิไปแล้วนั่น
โว้ย นี่ แถวนี้มันมีบ่อยู่พุ่น ป่ากว้างกว้างพี่น้อง นี่พวกเพิ่นฮู้ทาง เพิ่นนำทาง พามาเก็บ เห็ดเผิ้งแดงต้องเบิ่งไว้ อันนั้นล่ะบ่ ไปเอาล่ะบ่
เอาจนมาขาย
บ่ มันบ่ขึ้นอีกบ่
ว่ามันก็เคยอีก ก็หมู่บ้านก็ได้มาอยู่
หม่องเก่าหั่นบ่
เออ
โอ้
เขาเจ้าก็ได้
เขาอยู่กับป่า เขาป่าคู่มื้อ ได้แล้ว จ้า เบิ่งเห็ด โอ้ เต็มตา เต็มตาแฮะ เรื่องเห็ด เห็ด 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 เอามาไปงานสิเดียว
บ่ไปวะ มึงสภาพมันไปได้อยู่บ่ เออ มันหันมาไล่ไปมันนำ
เดี๋ยวถือไว้ ถือกล่อง โอ้ ถือเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปขูดเห็ดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ